รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
คุณอนุทินเนี่ย ถูกปปช.สอบเรื่องวัคซีน 4 5 6 ประเด็นเนี่ยแล้วก็มีพยานหลักฐานพอสมควร เพราะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นมีคุณสมบัติ ไม่สุจริต เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมแล้วถ้าไม่ผิดจริงเนี่ยปปช.คงไม่สอบสวน
จริงมันจำเป็นนะ ถ้าคุณสามารถที่จะหาคนที่มีประสบการณ์เข้าไปบริหารกระทรวง เศรษฐกิจได้เนี่ยผมว่าประเทศชาติจะเจริญกว่านี้ แต่วันนี้มันเป็นจากโควต้าของพรรคการเมือง ยิ่งรัฐบาลผสมเข้าไปอีกก็มีโอกาสที่จะเลือกในกระทรวงที่ถนัดน้อย
พูดง่ายๆก็คือกวางปลอมเหมือนแบบไปจีบเขาเรื่อยๆทุกวันแล้วก็แนบเนียนมากๆแล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือจริงๆเนี่ยการหลอกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอก มันต้องแบบทำเนี่ย1 2 3 4ต้องมีข้อมูลแบบนี้เราก็เลยคิดว่าอะไรอะไรก็คิดว่าไปลิงก์ว่าเขาถูกไปหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับ เช่นเคยครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์วันอาทิตย์บ่าย2โมงตรง แล้วก็4ทุ่มตรงแบบนี้นะครับ สัปดาห์นี้อยู่กับผมสัทคุณ แล้วก็คุณโชติมาครับ
ค่ะตัวจริงสนามข่าวสัปดาห์นี้นะคะก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องข่าวการเมืองค่ะเราได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วนะคะโดยการนำของพรรคเพื่อไทยค่ะที่มีนายเศรษฐาทวีสินนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะจนถึงวันนี้ค่ะก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันถึงกระแสนะคะว่าจะมีความเหมาะสมรวมถึงการผสมรวมนะคะของคณะรัฐบาลชุดใหม่หรือไม่หลายคนก็บอกว่าน่าผิดหวังหรือไม่ค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโฉมหน้าโฉมตาของเหล่ารัฐมนตรีนะครับ คุณชนทิชารอดกันภัยครับ ได้มีโอกาสไปพูดคุยถามความเห็นจากหลากหลายท่านเลยนะครับ ถึงเหล่าบรรดาโผครม.ที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนดังที่เป็นมือยื่นยุบพรรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปถามความเห็นเลยว่ามีเหตุผลอะไรที่ยื่นจดหมายเปิดผนึก ถึงท่านนายกเศรษฐารวมไปถึงสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด้วยถึงปมประเด็นที่สงสัยเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของเหล่าบรรดารัฐมนตรี ขณะเดียวกันครับยังได้ไปสอบถามความเห็นนักวิชาการด้านเศรษฐกิจพลังงานแล้วก็การเมืองด้วยนะครับ
ค่ะ
นักวิชาการหลายท่านเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงโฉมหน้าโฉมตาของครม.เนี่ยบอกว่าเหมือนอาหารจานเดิมมีการใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมใหม่เล็กน้อยแต่พอประชาชนชิมไปแล้วบอกว่าไม่แซ่บครับลงสนามข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอนุทินเนี่ย ถูกปปช.สอบเรื่องวัคซีน 4 5 6 ประเด็นเนี่ยแล้วก็มีพยานหลักฐานพอสมควร เพราะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นมีคุณสมบัติ ไม่สุจริต เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมแล้วถ้าไม่ผิดจริงเนี่ยปปช.คงไม่สอบสวน
จริงมันจำเป็นนะ ถ้าคุณสามารถที่จะหาคนที่มีประสบการณ์เข้าไปบริหารกระทรวง เศรษฐกิจได้เนี่ยผมว่าประเทศชาติจะเจริญกว่านี้ แต่วันนี้มันเป็นจากโควต้าของพรรคการเมือง ยิ่งรัฐบาลผสมเข้าไปอีกก็มีโอกาสที่จะเลือกในกระทรวงที่ถนัดน้อย
ต้องบอกว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่มีหลายมิติเชิงซ้อนอย่างยิ่งในทุกรัฐบาลแล้วกันนะพยายามพูดว่ามันเป็นปัญหาของตลาดโลกที่ควบคุมไม่ได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยตลาดโลกเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เพราะหลายๆครั้งที่ตลาดโลกมันไม่ได้แพงหรือต่างประเทศเขาจัดการได้ไม่แพงเนี่ยเราจัดการได้แพงทุกที
ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
เกือบ 4 เดือนเต็มหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้น ที่สุดแล้วประเทศไทยก็ได้มีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน พร้อมกับขุนพลบริหารงานกระทรวงต่างๆอีก 35 คน แต่เมื่อสังคมได้เห็นหน้าค่าตาคณะรัฐมนตรีแล้ว ก็รู้สึกว่าจะมีข้อกังขามากมาย เริ่มจากอดีตรัฐมนตรีที่เคยถูกพรรคเพื่อไทยอภิปรายเรื่องการจัดซื้อวัคซีนไม่โปร่งใส แสวงหาประโยชน์บนความตายของประชาชน วันนี้ปล่อยให้มานั่งตำแหน่งใหญ่กว่าเดิม อีกทั้งภูมิใจไทยได้เก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทยทั้งว่าการและช่วยว่าการ หากได้กำกับดูแลกรมที่ดิน จะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกับกรณีที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์หรือไม่ รัฐมนตรีคนนี้โดนคดีอุกฉกรรจ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แม้สุดท้ายจะรอดมาได้ แต่ยังเคยโดนถอดยศ และได้รับการคืนยศ เรื่องเรียนปริญญาเอกก็ยังถูกตั้งคำถามว่าไปเรียนจริงหรือไม่ เพราะมหาวิทยาลัยที่เรียนจบมีลักษณะคล้ายอย่างห้องแถว รัฐมนตรีอีกคนเคยนั่งเก้าอี้ใหญ่ในกระทรวงคมนาคม และถูกเรียกร้องตรวจสอบความไม่โปร่งใสนับ10เรื่อง วันนี้กำลังกลับมานั่งกระทรวงเดิม ยังมีรองนายกอีกท่านหนึ่งที่กำลังได้ตำแหน่งเป็นโบนัส เพราะเคยเป็นเจ้ากระทรวงที่เกี่ยวข้องกับนักโทษ ออกกฎระเบียบที่เชื่อกันว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนแดนไกล และเครือข่ายที่โดนกล่าวหาในคดีทุจริต ยังมีประเด็นคนในเครื่องแบบอย่างตำรวจไปนั่งกระทรวงศึกษา ในยุคที่เด็กและเยาวชนต้องการความเป็นตัวของตัวเอง กำหนดอนาคตของตัวเองได้ ทั้งยังนำผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ภูธรไปคุมฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้สสเขตอนาล็อกไปคุมงานดิจิทัล และให้อดีตทหารไปคุมกระทรวงเกษตร
เนี่ยเขาลงทุนอะไรเขาลงทุนไฟเบอร์ออปติกเขา
ครม. ผิดฟ้าผิดตัวแบบนี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้นักวิชาการวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ทำลงทุนหมดแล้ว 10 ปีกำไรมหาศาลแล้ว เรื่องพวกนี้
และทำให้คุณณฐพร โตประยูร
เราถ้าเรา
อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
เอางี้ที่พี่บอกตรงนะ ที่นี่เป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกและที่ประเทศไทยแล้ว
มือยื่นยุบพรรค ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนายกเศรษฐา
แต่เราจะให้ไทยคม AIS เนี่ยทำเน็ตเนี่ยจะนั่งเครื่องบินกับคน 70ล้านคนค่า 3 ล้านได้กว่า
และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ให้ตรวจสอบความเหมาะสม ของรัฐมนตรีที่มีชื่อในโผครม.เศรษฐา
ก็อย่าลืมว่าคน 70ล้านคนเนี่ย
1
มันไม่ใช่ว่าเช่นคุณอนุทินเนี่ย ถูกปปช.สอบเรื่องวัคซีน 4 5 6 ประเด็นเนี่ยแล้วก็มีพยานหลักฐานพอสมควร เพราะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นมีคุณสมบัติ ไม่สุจริต เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมแล้วถ้าไม่ผิดจริงเนี่ยปปช.คงไม่สอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นว่าคุณอนุทินเนี่ย ไม่น่าจะมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา160 วงเล็บ 4นู่นคือก็คุณสุริยะนี่นะฮะ ตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีคมนาคม มีเรื่องร้องเรียน10 กว่าเรื่อง สนามบินสุวรรณภูมิแล้วตอนที่เป็นรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยก็ถูกกรรมการปัจจุบันก็ยังถูกสอบอยู่ คดีบางคดีก็ยังไม่จบ และแบบนี้เขาเรียกว่าคุณสมบัติสุจริตซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เลยครับ คุณสมศักดิ์ก็เช่นเดียวกัน เนี่ยล่าสุดเรื่องลดโทษสุดซอยเนี่ย ก็ปปช.ก็สอบอยู่ อย่าลืมว่าคุณสมบัติซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันมีเรื่องจริยธรรมมาตราวงเล็บ5ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คนพวกนี้เขาไม่สมควรที่รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
ไม่ถูกฝาถูกฝั่งเพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ เข้ามาบริหารประเทศ อันนี้มันเป็นข้อที่แปลกๆสำหรับการเมืองไทย ว่าเวลาเราจะไปสมัครงานเนี่ยนะครับไปสมัครบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูว่าคุณจบอะไร คุณมีความรู้ความสามารถอะไรที่จะทำให้บริษัทนี้พัฒนา แต่การเมืองไทยมันไม่ต้องจริงๆมันจำเป็นนะ ถ้าคุณสามารถที่จะหาคนที่มีประสบการณ์เข้าไปบริหารกระทรวง เศรษฐกิจได้เนี่ยผมว่าประเทศชาติจะเจริญกว่านี้ แต่วันนี้มันเป็นจากโควต้าของพรรคการเมือง ยิ่งรัฐบาลผสมเข้าไปอีกก็มีโอกาสที่จะเลือกในกระทรวงที่ถนัดน้อย เขาอาจจะบอกว่า เอ๊ะรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ไปดูนโยบายไม่ต้องมีความรู้ความสามารถขนาดนั้นผมว่าถูกครึ่งหนึ่งก็เพราะว่าถ้าเราได้รัฐมนตรีที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ ข้อมูล ประเด็นต่างๆในเรื่องนั้นๆเนี่ยถ้ารัฐมนตรีมีอยู่ในหัวมันก็จะไม่ถูกชี้แนะชี้นำไปในทางที่ผิดได้ เพราะข้าราชการเขาก็มีข้อมูลส่วนหนึ่ง นะข้อเท็จจริงของข้อมูลในพื้นที่ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับเขาอาจจะตั้งทีมก็ตั้งทีมที่ปรึกษาก็ได้นี่ ทีมที่ปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะมาจาก พรรคการเมือง คนที่จะได้กับก็คือจะเป็นสสสอบตกบ้างเคยทำงานให้พรรคบ้าง อันนี้ผมคิดว่าเป็นหนึ่งอุปสรรคในการพัฒนา ประเทศของไทยนะ ที่เราไม่ได้คนที่มีความรู้ความสามารถ เข้าไปคุมกำกับและดูแล ในกระทรวงต่างๆ
หากมองถึงวิกฤตของประเทศในตอนนี้คือปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะปัญหาปากท้องและราคาค่าสาธารณูปโภคของประชาชน นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศมองว่า
นี่ก็คือนวัตกรรม เทคโนโลยีด้านการสวนระดับไม่ได้
กระทรวงที่สำคัญ คือกระทรวงการคลังที่นายกเศรษฐานั่งควบเก้าอี้นี้ กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วคำว่าไม่รู้จักแล้วก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่ก็ได้นะแต่ว่า มีประสบการณ์หรือเปล่าตรงเนี้ยมัน จะสร้าง มันจะ confident มันจะสร้างความเชื่อมั่นและ trust ได้หรือไม่เนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยสำคัญนะ รัฐมนตรีเนี่ยสำคัญ นะที่จะขับเคลื่อนซึ่งวันนี้ BCG เอ่ย BCG เอ่ยแล้วก็ ESG เอ่ยผมว่าพวกนี้มันเป็นคำพูดที่อยู่ในแวดวงจำกัดอยู่ในแวดวงของข้าราชการอยู่ในแวดวงของนักวิชาการมันไม่ได้ถูก ถอดรหัสลงไปในกลุ่มผู้การที่เป็น SME ไม่ได้ถูกถอดรหัสไปที่ภาคเกษตร เพราะฉะนั้นมันจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่สามารถจะถอดรหัสพวกนี้ลงไปสู่ภาค การผลิตได้อย่างจริงจังและ รัฐมนตรีต้องรู้ว่า international standard เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ carbon credit carbon emission เรื่องของ EUDR European Deforestation Free Product Green Energy พวกนี้จะกลายเป็นข้อกีดกันทางการค้าที่ทำให้อุตสาหกรรมไทย ส่งไปขายต่างประเทศไม่ได้ และจะทำให้เป็นอุปสรรคในการ พัฒนาอุตสาหกรรมไทย
ยังมีเรื่องของราคาน้ำมันราคาพลังงานที่พรรคเพื่อไทยเคยประกาศว่าทันทีที่ได้จัดตั้งรัฐบาลจะลดค่าไฟราคาค่าแก๊สและราคาน้ำมันรวมถึงเร่งขุดก๊าซธรรมชาติที่พื้นที่ทับซ้อน แต่ในมุมมองของนักวิชาการด้านพลังงานและอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินมองว่า
ใช่ไหมฮะ ก็ประมาณนี้ว่าอันนี้ผมอยากทำก็เลยเดี๋ยวอยู่ในกระทรวงทรัพย์นี่แหละ
รัฐมนตรี ที่นั่งในกระทรวงนี้
กระทรวงทรัพย์อาจจะได้เมื่อกี้พี่พอสไปนะ
มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ไม่มีประสบการณ์ด้านพลังงาน
พี่พอส
หากไม่มีความรู้และประสบการณ์ก็คงต้องพึ่งพาข้าราชการประจำซึ่งอาจทำให้ปัญหาพลังงานยังคงอยู่ในวังวนเดิมต่อไป
คุมพลังงานเพราะอะไรฮะเพราะมีเจ้าพ่อพลังงานคุมอยู่เบื้องหลัง เรื่องไฟฟ้า เรื่องน้ำมันเรื่องก๊าซเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ที่ออกมาบอกจะลดราคาเนี่ยผมว่าเอายกตัวอย่างเรื่องไฟฟ้านะครับเอาง่ายๆเลยไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ยกเลิกสัญญาที่ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าสิครับ ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ บริษัทกันขายให้ไฟฟ้าผลิต9บาท25แล้วบริษัทไฟฟ้าผลิตมาขายให้ประชาชน4บาท แล้วไอ้9บาท25เนี่ยทำไมคุณถึงไม่ยกเลิก ใช่ไหมฮะแล้วบริษัทเนี้ยมีกำไรทั้งหมด12โรงอ่ะ ปีละ 50,000 ล้าน นี่อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยเราเรื่องนี้ผมถามว่าใครที่จะมาเป็นผู้ยกเลิกเรื่องพวกนี้ใครดำเนินการเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าอยู่นานไม่นานเนี่ยผมว่าอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแต่ละคนที่มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งนั้น
ต้องบอกว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่มีหลายมิติเชิงซ้อนอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ดีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐในทุกรัฐบาลแล้วกันนะพยายามพูดว่ามันเป็นปัญหาของตลาดโลกที่ควบคุมไม่ได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยตลาดโลกเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เพราะหลายๆครั้งที่ตลาดโลกมันไม่ได้แพงหรือต่างประเทศเขาจัดการได้ไม่แพงเนี่ยเราจัดการได้แพงทุกทีนะครับเพราะเรามีกลไกเรื่องของการประกันกำไรให้ภาคเอกชน ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่เคยพูด แต่จริงๆแล้วสูตรการคิดราคากับประชาชนนั้นเป็นสูตรประกันกำไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันสำเร็จรูปก็ตาม นะครับอันนี้สำคัญมากเลยต้องยกเลิกสูตรประกันกำไร ข้อหนึ่งผมเชื่อความสะอาด ของท่านพีรพันธ์ผมเชื่อในความสะอาดของท่านนะครับแต่เป็นห่วงเนื่องจากว่ามันเหมือนกับปัญหาพลังงานเนี่ยมันเป็นเขาวงกตที่มีการวางหมากวางเกมกันไว้ หลายชั้นมาก นะครับยกตัวอย่างเรื่องการนำเข้าน้ำมันเสรี นะครับท่านรัฐมนตรีท่านว่าที่รัฐมนตรีเนี่ยได้พูดมาแล้วว่าท่านจะทำให้มีการนำเข้าน้ำมันเสรีผม ก็ต้องชี้แจงว่ามันมีข้อที่น่ากังวลใจก็คือว่าสเปคน้ำมันเมืองไทยไม่เหมือนสากล มันนำเข้ามาปุ๊บมันก็จะไม่เหมือนกันเมื่อกรมธุรกิจพลังงานไปตรวจมันจะไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันแล้วทำยังไงเราต้องปรับสเปคก็เท่ากับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้วเรื่องยากที่สุดคืออะไร ที่จะต้องระมัดระวังก็คือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับเราก็รู้กันดีเนาะว่าเดี๋ยวบริษัทพลังงานก็จะเชิญไปเป็นกรรมการ เราต้องเห็นชื่ออยู่แล้วล่ะอย่างนี้มันจะเกิดแรงเสียดทานไม่ต้องที่ไหนหรอกแค่ภายในองค์กร มันก็เกิดแรงเสียดทานแล้วว่าท่านรัฐมนตรีจะฝ่าฟันแรงเสียดทานเหล่านี้ได้หรือไม่
ฝากฝั่งนายกรัฐมนตรียังออกมาตอบโต้ถึงปมกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ครม.ว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคณะรัฐมนตรีทุกคนหากไม่ผิดต่อข้อกฎหมายและตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรม ซึ่งในประเด็นจริยธรรมได้ขอความเห็นจากสำนักงานกฤษฎีกาตีความ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆรัฐมนตรีนะครับถ้าเกิดไม่ผิดข้อบทกฎหมาย ไม่มีความผิดนะครับแล้วก็ผ่านแล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรมครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครถูกใจทั้งหมดนะครับกับทุก ท่านที่ถูกสรรหาเข้ามานะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เกียรติทางพรรคร่วม ต้องให้เกียรติทางรัฐมนตรีทุกท่านที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติก็ต้องคอยดูผลงานกันดีกว่านะครับขอให้ดูวัดเขาด้วยผลงาน
นายกเศรษฐายังบอกอีกด้วยว่าต้องให้เกียรติพรรคร่วมและรัฐมนตรีที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติ จึงอยากขอให้สังคมดูกันที่ผลงาน เพราะรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งอาจสามารถพลิกฟื้นปัญหาในด้านต่างๆได้ ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน
ค่ะหลังจากนี้นะคะก็ต้องให้รัฐบาลของคุณเศรษฐานะคะได้โชว์ผลงานกันต่อไปนะคะว่าจะนำพาประเทศไปในทิศทางไหนค่ะ
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าไปตามอีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รูปแบบในการหลอกลวงเนี่ยมันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับพักกันครู่เดียวครับ
พูดง่ายๆก็คือกวางปลอมเหมือนแบบไปจีบเขาเรื่อยๆทุกวันแล้วก็แนบเนียนมากๆแล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือจริงๆเนี่ยการหลอกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกมันต้องแบบทำเนี่ย1 2 3 4ต้องมีข้อมูลแบบนี้เราก็เลยคิดว่าอะไรอะไรก็คิดว่าไปลิงก์ว่าเขาถูกไปหมด